แล้วสิไปขายของตลาดอีกแล้ว ยายดอกผักก็คือยังอากลากอยู่คือว่าให้เก็บล่ะ
ทิ้งไว้คือเพิ่นสั่ง
โอ้ลูกค้าเพิ่นสั่ง
สั่งไว้
คนละเจ้า เพิ่นบ่เอาไปขายตลาดนัดดอกเพิ่นมีขาประจำ
เพิ่นบ่สั่ง
ผักชีลาวก็งามเหรอเด้อนะเอาไปออมเนี่ย
ที่เล่าก็สิเอา
สิเอาไปเบิดทุกอย่าง อันนี้เก็บอีหยังราคานี่
ผักใส่ยอดผักใส่มันหลายหลาย
เป็นหยังคือเอิ้นว่าผักไส้มันมาข่อยปลูกบอกมะละบ่แม่นบ่เจ้าคือเอิ้นผักไส้
ภาษาลาวเนาะ
โอ้
คนอีสานเขาเอิ้นบักผักใส่
ไปขายจังได๋ล่ะบาน
ขายกำละ5 บาท 10 บาทไปสลากำใหญ่กะ 10กำน้อยกะ5ให้เขาเจ้าไปกินกับพริก
ขายได้เบิดเนาะใส่แว่นตาดำพร้อมเด้อนี่เก็บผักนะจะมันคัก
ตาบ่ดีครับถือแสงบ่ได้
เออเอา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 เป็นเงินเป็นทองไปเบิดเราก็ได้